สวัสดีครับอันนี้ก็จะเป็นโซนรองเท้าของร้านเรานะครับ จะประกอบไปด้วย Salomon Force Garmont ALTAMA 511 แล้วก็ Original Swat สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการสั่งซื้อรองเท้าผ่านช่องทางออนไลน์ และไม่ทราบไซส์ของตัวเองนะครับ สามารถวัดด้วยวิธีง่ายๆ ดังต่อไปนี้ครับ อุปกรณ์ในการวัดง่ายๆนะครับ อันดับแรกนะครับ กระดาษแล้วก็ปากกา แล้วก็ไม้บรรทัดครับ วิธีแรกนะครับ วางเท้าไว้บนกระดาษนะครับ วิธีที่2นะครับใช้ปากกา วาดรอบเท้าเลยครับ วิธีต่อไปนะครับใช้ไม้บรรทัดนะครับในการทาบวัดตั้งแต่ส้นเท้าจนถึงปลายนิ้วเท้าที่ยาวที่สุด ซึ่งไซส์ที่เราวัดได้นะครับก็คือขนาดเท้า 24 เซนครับนี่ก็จะเป็นรองเท้าที่เราวัดได้ขนาด 24 เซนนะครับประกอบไปด้วย ALTAMA Maritime Assault นะคือ 7.5 US ขนาดเท้า 24 เซนของ Salomon 5.5 UK คือ 24 เซนเหมือนกันสำหรับลูกค้านะครับที่วัดไซส์ได้แล้วนะครับสามารถนำตัวเลขของไซส์ที่วัดได้นะครับมาเทียบกับตารางไซส์บนเว็บไซต์ของ VALOR Tactical ตามรุ่นและยี่ห้อที่ลูกค้าต้องการได้เลยครับ เวลาเลือกไซส์รองเท้านะครับอาจจะต้องบวกเพิ่มประมาณ 0.5 ถึง 1 เซนนะครับแล้วแต่แบรนด์อย่างเช่น Salomon นะครับบางรุ่นจะไม่ใช่รุ่น Wide Fit นะครับอาจจะต้องเผื่อไซส์ประมาณ 0.5 cm นะครับ ALTAMA นะครับสามารถใส่ตรงไซส์ได้เลยครับก็คือ 24 เซนแล้วก็ Garmont นะครับแนะนำให้บวกประมาณ 0.5 ครับเพราะว่าด้านข้างค่อนข้างบีบสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการสั่งซื้อสินค้า VALOR Tactical Store นะครับสามารถสั่งซื้อได้จากทุกช่องทางได้เลยครับ